กุยช่ายชลบุรีค่ะ อันนี้คือถ้าคนเคยไปเส้นพัทยาจะเคยเห็น หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เนาะ จะแตกต่างจากที่เราเห็นทั่วๆไป ขั้นตอนในการทำนะในส่วนของกุยช่าย เราก็จะเอาพอซอยล้างเสร็จสะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะไปผัดกับเกลือน้ำตาลซีอิ๊วขาวพริกไทยให้มันสลดสะเด็ดน้ำพักไว้เนาะในส่วนของแป้งก็จะมีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน แป้งเท้านะคะ น้ำตาลเกลือ คนให้ละลายเข้ากัน เติมน้ำมันลงไปนะคะ ตั้งไฟอ่อนกวนให้แห้งเลย พอแห้งเสร็จเราก็วางลงบนถาดที่เราโรยแป้งนวลไว้ นะเมื่อเราโรยแป้งนวลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็คลี่แป้งให้เป็นแผ่นบาง ตัดให้เป็นรูปวงกลม ตักไส้ใส่นะ เอาน้ำเปล่าแตะขอบครึ่งวงกลม จับบีบประกบเข้าด้วยกันแล้วทอด นะคะ ในส่วนของน้ำจิ้ม กบใช้ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำส้มสายชูเข้าด้วยกันนะคะ เข้าไมโครเวฟคนให้ละลาย แค่ครึ่งนาทีก็พอนะ แล้วก็ซอยพริกใส่ก็เสร็จ รสชาติ กรอบ นะคะ แล้วก็มีไส้กุ้ยช่ายตรงกลาง อร่อยมากๆเลยนะ